พญาไฟเจอไหมครับคนไหนเจอพญาไฟยกมือ เจอไหม ไม่เจอจริงเหรอ เจอไหม ใน ในป่าข้างหน้าก็ไม่เจอเหรอ โอ้ย สงสัยข้าไปไล่มั้ง
มีคนไปไล่คนแน่นอน
โอเคไหมเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ย วันนี้เราจะไม่เจอตัวคูณเลยนะครับ เนาะ เอาละ
ครับผมตอนนี้ก็
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำ
รวม ผลนะหลังจากที่
เป็นเรื่องเป็นราวกันสักนิดนึงนะครับวันนี้มี
ทุกๆทีมได้เก็บข้อมูลนกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ทางครูแรมก็ได้
มีผู้ใหญ่ ใจดี นะครับ จะได้มานั่ง
อ่า
คุยแลกเปลี่ยนกับเรานะครับ
เรียกรวมผลนะเพื่อสรุปข้อมูลเดี๋ยวเรามาดูครับว่า
เนาะเดี๋ยวจะมอบเวทีให้หัวหน้าเอ
จะมีกิจกรรมอะไรอย่างต่อจากนี้นะฮะในการแข่งขัน
ก่อน นะครับ
การดูนกตี
เอาเราสักมานั่งออกไซด์
หนองเล็งซ้ายสนามที่สามครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์ ครับ ก็ วันนี้นะเราก็ อยู่ในสภาพหรือว่ากึ่งนักท่องเที่ยวกึ่งผู้แข่งขันนะครับ แล้วบรรยากาศ ของพื้นที่ก็ คือมันไม่มีแดดนะครับสีอาจจะเพี้ยนแสงอาจจะเพี้ยนนกหลายๆตัวอาจจะ เป็นชนิดใหม่ขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรถือว่า เราได้มาเรียนรู้นะครับเราได้มาเรียนรู้แล้วเราได้มาฝึกเนาะเราได้มาฝึกประสบการณ์เราได้มาเห็นพื้นที่ที่เป็นระบบนิเวศแปลกๆระบบนิเวศใหม่ๆนะครับอย่างน้อง น้องๆหลายๆท่านเนาะที่อยู่ทางฝั่งของเรียกอะไรหลังเขาเนาะ นะครับทางหลังเขาก็ไม่อาจจะเห็นเฉพาะแค่ว่า แหล่งน้ำที่เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ของเราก็มีที่กวานพะเยาเราไปเห็นมาแล้วนะครับแต่ที่นี่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่ที่นี่นะครับที่หนองทรายแห่งนี้มี มีอะไรอีกเยอะนะครับ ที่เรายังค้นหาไม่เจอ
ครับ อ๋อได้ครับ
แต่เราก็พยายามที่จะค้นหานะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับใน ฐานะที่
ครับ
ในฐานะที่เรานะครับพวกเรา ได้เข้ามาที่นี่คืออำเภอแม่ใจนะครับทาง
อันนี้เป็นวิดีโอเนาะอันอันภาพไทย
ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ภาพถ่ายนะครับภาพ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ทางท่าน ในอำเภอนะครับก็ อยากจะมาเจอกับพวกเรานะครับแต่ว่าด้วยท่านติดภารกิจนะครับวันนี้ท่านจึงมอบ ผู้แทนนะครับเพื่อที่จะ มาพบปะกับพวกเรานะครับครับขอเรียนเชิญปลัดดนุพลคำดีครับครับเชิญครับ
ครับผม ขอ ไป ฟังภาษาเมืองมาได้ผมไหมครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะขออนุญาต พูดภาษาเมืองเนาะเพราะว่าเป็นภาษากันเองนะครับผม ก็ จะขอสวัสดีนะครับท่านวิทยากรนะครับทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีน้องๆนะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมดูนกวันนี้ทุกคน นะครับผมก็ โอกาสดูนกเนี่ย ตอนสมัย เดี๋ยวขอข้องแสนนกกาวาปีเนาะ ตอนปีอายุเต่าเฮาเฮาเนี่ย จะได้มีโอกาสมาที่นะ คืออายุเต่าเฮาเนี่ยไปวิ่งเล่นเนี่ยก็เปื่อนมาได้ แต่จะบ่มีโอกาสได้มาศึกษาธรรมชาติมาศึกษาระบบนิเวศ แบบเนี้ยคือคือแบบมีเลยคือรวมกลุ่มอะไรอย่างต่างๆนานาในโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ คือในส่วนของปีเนี่ยก็คือว่า แค่รวมกลุ่มก็เปื่อนเล่นกันไปแต่ละวันมาได้ นะครับแต่การศึกษาธรรมชาติดูนกเนี่ย กับมีข้อดีอยู่นะครับคือเขาสามารถได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของนก
ได้ครับได้
และก็เรียนรู้แต่ว่าแต่ละนกแต่ละชนิดนะครับมีความเป็นอยู่อย่างเป็นไดนะครับได้ศึกษาธรรมชาติของมันตัวเองและที่สำคัญคือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นะครับเพราะว่าแต่ว่าเนี่ย ในส่วนของ ทางอำเภอแม่ใจร่วมกับโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเนี่ยได้จัด โครงการ ทู บี Number One นะครับขึ้นมาเพื่อคือน้องๆนักเรียน นะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดนะครับและกิจกรรมเนี่ยก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับผม ก็เลยว่า เออถ้ามีกิจกรรมที่อยากจะชวนให้น้องๆเนี่ยมาร่วม นะครับเยอะๆนะครับเพื่อจะได้ว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ไปตัวเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหนองเลงซ้ายเนี่ย นะครับเพิ่นจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว เนาะซึ่งเขาจะได้ประชาสัมพันธ์กับคนที่ว่า เป็นบ่ฮู้นะครับว่าแม่ใจเนี่ย มีของดีอยู่มีดีอยู่ที่ว่าจะสามารถโฆษณาออกไปได้ นะครับแต่อย่างที่น้องๆเห็นคือข้างหลังนี้คือคว้าหนองเลงซ้ายนะครับที่ว่าจะเปิดในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับแต่ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็มาแอลได้นะครับ สุดท้ายนี่นะครับก็ขอให้การดูนกวันนี้นะครับ เป็นไปด้วยดีนะครับถึงอากาศจะบ่เปิดก็เป็นหยังเราสามารถถ่ายถ่ายรูปอะไรอย่างดูนกได้ นะครับ ขอขอบคุณณโอกาสนี้นะครับครับผม
ขอ นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับท่าน ปลัดนะครับผู้แทนในอำเภอนะครับก่อนอื่นเดี๋ยว นะครับ พวกเราเนาะหลังจาก หลังจากนี้นะครับเราก็จะเข้าสู่ กิจกรรมในเรื่องของการ เช็คนกอ่าเพราะว่าเมื่อกี้เราไปดูมาแล้วนะครับไปดูมาแล้วไปดูมาแล้วแล้วก็เห็นแล้วนะครับ อาจารย์สรุปคะแนนก่อนไหม
คะแนนสนามที่สองก่อนไหม
อ่าคะแนนสนามที่สองก่อนนะครับคะแนนสนามที่สอง
คะแนนอยู่ที่ก่อน
ตอนนี้ ปออ้ำนะฮะ ปลัดดนุพลก่อฮือโอวาทกับ น้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขัน
เอาละ
สองนกสนามที่สามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว่าจะจะเล่นของเล่นเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นการสรุปคะแนนสองสนามที่ผ่านมาครับ เดี๋ยว
ก็ว่าจะปล่อยให้โรงเรียนจูนตีตื้นสนามนี่จริงนกมันมีเป็นร้อยกว่าตัว หนึ่งในเรื่องแสง
เอาละครับ
อย่างสอง
สนามที่สองนะครับ
ปกติเนี่ย
เราจะประกาศตามจำนวน
เขาจะ
ที่ได้ชนิดที่ได้เยอะที่สุดคือสามสิบสองชนิด
แรง
ทีมที่ได้
พออากาศมันแบบ
ประกาศตามลำดับนะครับ
เรื่องของเรื่องคือ
ทีมที่ได้ที่หนึ่งทีมนกอ้วนนะครับ สี่ร้อยสิบหกคะแนน
มันแบบแอคทีฟนะ
อ่านกอวน
ทีมที่สองนะครับ ทีม เอ็ม ดับเบิลยู เค สี่ร้อยสิบคะแนน
อืม
ทีมที่สาม
แม่ใจเวียคำ
ลุ่มน้ำอิง นกน้อยลุ่มน้ำอิงสี่ร้อยสามคะแนน
ลุ่มน้ำอิงอันดับสาม
ที่สี่ ชมพูขาว สามร้อยสามสิบหกคะแนน
ชมพูขาวอันดับสี่
ทีมที่ห้า ทีม เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์สอง
เอ็ม ดับเบิลยู เคศูนย์สอง
สามร้อยแปดคะแนน
ได้ที่ห้า
ทีมที่หก ขมิ้นเหลืองอ่อนสองร้อยเก้าสิบแปด
ขมิ้นเหลืองอ่อน
ทีมที่เจ็ดชมพูขาวบีสองร้อยแปดสิบ
หก ชมพูขาวดีอันดับเจ็ด
ทีมที่แปดปักษา
ปักษาอันดับแปด
สองสี่สี่ ทีมที่เก้า พักก่อน
พักก่อนอันดับเก้า
สองห้าหก ทีมที่สิบ ซิลเวอร์อะไรวะเนี่ย สกิน โปรดักชั่น ร้อยหกสิบห้า
ซิลเวอร์สกินโปรดักชั่น
อีกสองทีมไม่มีคะแนนเพราะว่าติดสอบนะครับ โอเคเนาะ
อืม
เราจะเอาคะแนนทั้งสามสนามเดี๋ยวสนามนี้ ต้องรอเช็ค นะครับคะแนนประกอบไปด้วยหนึ่งเขียนถูก นะครับจำนวนตรง นะครับ เราก็จะให้คะแนนจำนวนชนิดไป และก็มีตัวคูณคราวที่แล้วมีตัวคูณด้วยนะ มีหนึ่งทีมได้ตัวคูณ นะครับ รอบนี้ใครคูณจะติดลบนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก <laughs> ใครคูณติดลบเพราะว่ามันไม่มี ครูเข้าไปลึกกว่าเพื่อนวันนี้ นะครับเข้าไปลึกกว่าเพื่อน ไม่เจอ โอเค
เน้นย้ำ คลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอขอ ขอให้ส่งภายในวันที่สิบแปด ความยาวไม่เกิน หนึ่งถึงสาม นาที แล้วแต่จะดีไซน์ น้องๆหู้หู้แนว แนวกันหู้คะแนนกันหรือยัง เนาะมีหัวข้ออยู่ประมาณสี่ข้อ ช่องทางการส่ง ทุกคนมีเมลของ ตัวเองไหมคะ
เนี่ยกำลังจะ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ให้ดูเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับเนาะแต่ละทีมมาเอาเมลของสำนักงาน แล้วก็ไข่เซ็ตก่อนสามารถส่งก่อนได้ค่ะ เอาให้พร้อมเอาให้ชัวร์ แล้วส่งมาที่เมลสำนักงานค่ะเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวพี่จะ จดจดเมลสำนักงานไว้
เดี๋ยวต้องมาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ก่อนก็ได้ครับตอนช่วงนี้กำลังสรุปคะแนนกันอยู่นะฮะ ทางเวียงล้อพญาล้อมากันตรึมเลยนะฮะสวัสดีครับวันนี้ทีมงานของเขา รู้สึกจะได้พ้องครับเกี่ยวกับกิจกรรมครับ
พี่จุก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับพี่จุกก่อนเลยครับผม
จากเวียงลอครับ
ครับ
ครับ
อ่าเวียงล้อครับ
ครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ
ครับ
มันเหมือนกับเป็นการเปิดโลก เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้ศึกษาเรียนรู้ ได้สัมผัส เกี่ยวกับธรรมชาติผ่านอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ อย่างน้อยเวลา สองสาม ชั่วโมงเนี้ยเขาได้ห่างไกลจากสื่อออนไลน์จากมือถือได้ เปิดหนังสือที่มันมีความหนาเป็นเล่มแล้วก็หากัน ที่เห็นน้องๆมีอ่าทักษะเพิ่มมาคือเรื่องของการสังเกต
ครับ
การจดจำ การทำงานเป็นทีม นะครับ ได้ออกกำลังกายด้วย เดินได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ มันได้หลายอย่าง พวกนี้สามารถจะไปต่อยอดในสิ่งที่น้องๆเขาจะไปเรียนในวันข้างหน้าได้ทุกสาขาอาชีพ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะกิจกรรมนี้ก็จะมีในปีต่อๆไปครับ
นะครับขณะนี้เรากำลังไลฟ์สด
ครับ อ่าแล้วพี่จุกประทับใจทีมไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับในการแข่งขันครั้งนี้
ประทับใจทีมไหน พี่ดูทุกทีมเลย
ทุกทีมเลยเป็นกำลังใจ
ทุกทีมแล้วกันครับ โอเคครับผม
อ่า โอเคครับผมขอบคุณครับนี่
ครับ
มีท่านใดให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกไหมครับ
แอนบ้านครับ
ยังเช็คกับคะแนนอยู่ขอบคุณมากครับผมอ่า
ครับ
นี่ครับ
นะครับ เอามาครับชนิดที่สองครับ
พี่จุกนะฮะ พญาลอตอนนี้ก็
อีกเช่นชนิดที่สองครับ
นกกระเต็นน้อยธรรมดา
กาเต็นน้อยธรรมดาครับ
มี
เช็คเลยนะครับมีครับ
มีค่ะ
ผมไลฟ์สดคุณอย่างเดียวแล้วครับคุณเคนครับ
ไหนนะคะ
อันที่สามครับ
นกเอี้ยงหงอน
มี
เอี้ยงหงอนได้ครับ ชนิดที่สี่ครับ
นกแซงแซวหางปลา
แซงแซวหางปลาได้ครับ
เขาปะอยู่นะ เขาปะหนักเลยเขามัน
เจอปลาแล้ว เจอแล้ว
ตรงนี้แป๊บนึงครับ
พี่พี่มา
กำลังเช็คนกกันนะครับตอนนี้
มันตายวันนี้เลย
เต็มน้อยธรรมดากับเซงเซลหางปลา
โอเค
เอี้ยงงอน นกแอ่นบ้าน
ต่อไปแอ่นบ้านนะครับ
นกอ้วนนกอ้วนคะแนนน้ำมูครับเนี่ย
ต่อไปครับ ยางเปีย
ไม่เห็น
เจอตรงไหนครับยางเปีย
ไม่เจอ
บอกบอกมาครับยางเปียเจอตรงไหน
แรกตรงเยอะๆครับ
จุดแรกที่มีตกยางเยอะๆมีรูปไหมครับ
มี มี
มีไหมครับ
ตัวไหนเอ่ย ให้ชี้ก่อนตัวไหนเป็นยางเปีย
ไหนไหนไหน
ให้ชี้ก่อนค่ะเดี๋ยวหนูขอดูก่อนว่า
แต่เราเจอคนละจุดแต่มีมี
ยางเปียจะดูยากน้อยครับเพราะว่าถ้ามันแบบถึงฤดู มันจะแบบมีเปียให้หันนะฮะ
เอาต่อไปครับ
นกยาง
ไหนนะนก
นกกระจอกบ้าน
กระจอก
กระจอกบ้าน
โอเคครับมีไหมครับกลุ่มอื่นครับ
กระจอกมี
เช็คเลยนะครับเช็คเลยนะครับ
กระจอกบ้าน
ต่อไปครับ
เช็คนะครับ
นกเอี้ยงสาลิกา
เอี้ยงสาลิกา ได้ครับเอี้ยงสาลิกาครับ
มันไม่เจอแต่นกพื้นพื้น
ต่อครับ
นก อีเสีย อีเสียสีน้ำตาล
อีเสียนี่ยุ่งนะครับถ้าอีเสีย
อีเสือสีน้ำตาล
อีเสือมีครับแต่อีเสียนี่ไม่มีครับ อีเสียสีน้ำตาล เอาชิบหายกูนกบอลมาแล้วเว้ย ต่อครับ
นกแอนตาล
แอน แอนตาล
ครับ
ผมมือครับผ่านนะครับแอนตาล ต่อครับ
นกเขาใหญ่
เขาใหญ่ ปืนว่าไงครับเขาใหญ่ มีนะครับ ต่อไปครับ
นกยางโทนใหญ่
ยางโทนใหญ่ เจอตรงไหนครับ ที่แรกโอเคครับ ผ่านนะครับ ต่อครับ
นกปลอดหัวสีขมเมา
ปะรอดหัวสีขาวเมาครับ
เมา มี
ผ่านนะครับ
ขมเมา
ได้ครับได้ครับ ผมเจออยู่
นกตีนเทียน
ผมขั้นอยู่ตีนเทียน มีไหมครับ โกหกนะ
<laughs>
โอเคครับตีนเทียน
นกพิราบป่า
<laughs> พิราบป่า
ตีนเทียน
โอเคไหมครับ จุนไม่ได้มาที่ที่แล้วนกพิราบทั่วไปเนี่ย จริงๆแล้วชื่อมันเต็มๆคือนกพิราบป่าเนาะ เพราะฉะนั้นเห็นนกพิราบก็บอกพิราบป่าให้เขาตกใจเขาไม่รู้ คนทั่วไปเรียกนกพิราบ เวลาไล่มันเนี่ยที่โรงเรียนมีนกพิราบนี่ ไล่มันเอาน้ำมันมวยผสมกับการบูนแล้วขว้าง ผมก็ขว้างมันก็ไม่ไปสักที เอาต่อครับ
นกกระจอกตาล
กระจอกตาล กระจอกตาลกับกระจอกบ้านต่างกันตรงไหน
เอาเมื่อกี้กลุ่มไหนอะกลุ่มไหนว่ามีกระจอกบ้านกับกระจอกตาลเอา
เอามา
ต่างกันตรงไหนอ่ะ
คุณบอกผมหน่อย
เอาเอาเปิดกระจกหน้ากระจอกบ้านกับกระจอกตาลครับ มันต่างกันตรงไหน
โอ้ยจะบอกหน้าก็ไม่ได้คนละ
อ่าโอเคครับผมก็
คนละเล่มเลย
ถือว่า ตอนนี้ขั้นตอนในเรื่องของการเช็คนกนะฮะก็